ผมธัญวิทย์อุตสาหการมาจากนครราชสีมา ก่อนหน้านี้ผมก็ป่วยไปหลายโรคนะครับ อย่างเช่นโรคมะเร็งเบาหวานความดัน ความดันนี่ผมถึงร้อยเจ็ดสิบแปด วันนี้มาเจอสูตรด็อกเตอร์วยา อันนี้ผมกล้าพูดเต็มปากผมเลยนะ ดีสุขภาพผมดีขึ้น แม่บ้านผมก็ดีขึ้น อันนี้ผมก็เลยออก โฆษณาตามหมู่บ้านไปหาผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์พาร์กินสันไขข้ออักเสบ ตรงนี้อยากให้ท่านที่สนใจนะครับ ผมอยากให้ไปลองใช้กับผู้ป่วยจริง ถ้าเป็นโรคเกาต์ไขข้ออักเสบผมแนะนำให้ทานหนึ่งแคปซูลก่อนนอน ตรงนี้ร่างกายเราจะดีขึ้นภายในเก้าเดือน ความดันผมเหลือแค่อย่างเหนื่อยๆก็ ร้อยสามสิบเจ็ดลงมาก็ร้อยยี่สิบแปด ถ้าอยากสุขภาพดีอย่าลืม ซี บี ดี ด็อกเตอร์วยานะครับ ผมอยากให้มาลองใช้กันดูนะครับ